อ่ะตาบเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ อ่างน้ำมันเครื่อง E Car สี่ จี สิบห้า นะครับ เกลียวน็อตเกลียวรูดเกลียวหวานก็มาฝังเกลียวใหม่เลยนะครับ เกลียวอันนี้ผมไม่ได้ฝังนะครับ เอาน็อตตัวเมียนะครับ เสริมเข้าไปแล้วก็ให้ร้านทองเหลืองเขาเชื่อมให้นะครับ ผมเรียกร้านตาบเกลียวมาแล้ว เขาบอกว่าตาบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกลียวมันสั้นเกินไปนะครับ เกลียวมันสั้นเกินไปนะครับ ตาบไปแล้วเกลียวมันไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องต้องทำแบบนี้นะครับ งานจบใช้ยาวๆแน่นอนครับผม มาดูภาพเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับ ตาบเกลียวเรียบร้อยนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ใคร เอ่อ ถ่ายตัวถ่ายน้ำมันเครื่องรูดหรือหวานก็มีวิธีเดียวนะครับ ถอดอ่าง มาทำอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นทำไม่ได้นะครับ มีวิธีเดียวงานจบใช้ยาวๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ มาพ่นสีนะครับ อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากที่ตาบเกลียวอะไรเสร็จ ก็ ออกมาพ่นสีนะครับ พ่นสีล้างทำความสะอาดก่อนนะ แล้วก็ไปตาบเกลียวเสร็จแล้วก็มาพ่นสี นะครับ งานที่ตาบหรือพ่นสีเสร็จแล้ว มันก็จะได้มาปันประมาณนี้นะครับ งานที่ตาบเกลียวเสร็จพ่นสีเสร็จ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปประกอบให้ลูกค้า นะครับผม ก็อ่างน้ำมันเครื่อง สี่ จี สิบห้า นะครับน็อตเกลียวหวานเกลียวรูดนะครับ ก็ต้องฝังเกลียวแบบนี้นะครับ ต้องฝังเกลียวแบบนี้ถึงจบนะครับ อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ใครที่เอาไม่อยู่หรือ ขันมาช้ำแล้วก็ มีวิธีนี้วิธีเดียวนะครับ ที่แก้แล้วมันจะจบนะครับน็อตเกลียวหวานเกลียวรูดนะครับ ต้องถอดอ่างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถอดอ่างอย่างเดียว ถอดอ่างเท่านั้นนะครับ ถึงจะเอาออกได้ถึงจะทำงานง่ายนะครับ จะเอามาตาบข้างในจะมาทำข้างในก็ไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆว่าต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ตาบเกลียว อ่างน้ำมันเครื่อง สี่ จี สิบห้า หรือรุ่นอื่นๆนะครับผม